กูว่านะร้านเองมันขายดีเหี้ยคนหมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่าวะกู ฮะ คนเขาหมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่าวะ ใช่ไหมคนเขาหมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่า มา
เอ็งจะเอาอยู่หรอ อยู่คนเดียวดีกว่านะ
โอ้ยดีดีดี
หนูว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะ
ไม่กู ไม่เชื่ออะไรคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยอีกหาเวลาเจอเนี่ยกูหลายคนแล้วไอ้หาย
อ่ะหนูยังยึดมั่นเชื่อมั่นเลยอยู่คนเดียวดีกว่านะ
มาใส่พริกอยู่ไหนมึง
อ๋อจริงเหรออาจารย์
โอ้โหนี่แหละยางเตรียมไว้ก่อนถ้ามันมีอาการไม่โดนแดกพริกแน่ดูนะพริกมันเตรียมมาเหมือนมันรู้ตัวมันต้องโดนกินเนี่ย เพราะไอ้นี่มันยังไม่หมดไงของไม่ดียังไม่หมดต้องเอาให้หมด กินกาแฟก่อนเจอเคสมึงพี่เอาน้ำไปเอาน้ำนี่เลยพริกมันเตรียมมาเหมือนมันรู้ตัวว่านะร้านเองมันขายดีที่คนหมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่า นะ
เสียงเริ่มดีแล้วนะ
คนหมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่าวะ
ไม่เริ่มไม่ซ่า ครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหมคนก็หมั่นไส้ร้านเองหรือเปล่า
เอาจะถูกลบกระบาลในพริกนี่เลย
มา
มา
นั่งขัดสมาธิโอ้โหเวลาเห็นกูนี่หมดแรงเลยมึงนี่ หมดเลี้ยวหมดแรงไอ้ห่าของมันเคยกันอยู่แล้ววันนั้นก็เห็นพระไปไม่เหรอ
อาจารย์ดูแม่ขนุนยังอยู่ไหม
เดี๋ยวดูให้อีหนุนเนี่ยนะถ้าอีหนุนไม่เกิดเดี๋ยวกูจะกระทืบให้อีห่าเวนกูว่ามันเกิดไม่ได้เลยมั้งอีห่ากูก็งงว่าไอ้ชิบหายนางไม้จะไปเกิดได้ยังไงเดี๋ยวมึงต้องไปตามคนอื่น แบ็ค
อาจารย์
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับผม
กระโถน
กระโถน แต่หน้าเมียเองมันดีมันเนียนขึ้นน่ะแต่ว่ามันน่าจะต้องดูต้อง โอ้
นั่น
โอ้ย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 แดกน้ำมนต์จะอ้วกไรห่าเอ้ย โอ้ยกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนมึงกินให้หมดก่อนนั่นแหละกูเห็นในฮาอันนี้ได้มาหากูเจอแล้วกูเจอแต่ในคลิปกูแค่คันไม้คันมือแค่นั้นแหละ เอามาพออย่าไปกินเยอะ เฮ้ยมึงทักกะอาวุธตังจะอ้วก กะอาวุธตัง
ยกลงมาเลย
กะอาวุธตัง เหี้ยตัวไหนอยู่อีกเนี่ยมึงฮะ ตัวไหนอยู่อีกตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนอีห่าตัวไหน มาจากไหนอีกเนี่ยส่งมาจากไหนอีก ใคร ว่าวมา อีห่า เหี้ยอะไรฮะมึงจะแดกพริกเลยไง แล้วทำไมไม่ไปบอกกูดิ ไปไม่ได้ เออจะไปได้หาอะไรไปไม่ได้มันจะอยู่ยังไง จะอยู่ยังไง ในตัวมีคุณใส่อะไรอยู่บ้างในตัว มันเหลืออะไรอยู่บอกมา มีอะไรหรือเปล่า มีอีกเหรอ มีเยอะไหมโอ้โหตามขาย
มาหมดที่แล้วเยอะ
มาเยอะเลยเหรอ แล้วมึงจะเอาอะไรกับมึงก่อนอีหนุนนะเอาอะไรกับมึงก่อนนะ
เขายังข้องใจอยู่ว่าปู่เวทเข้าเขาจริงหรือเปล่า
กูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยใครเข้ายักษ์อะไรไอ้เหี้ยไม่ใช่ปู่เวทหรอกกูเข้าหาอะไรมึง
เออตอนที่เข้าสองหนนะ
เออเห็นอยู่ไอ้ยักษ์อะไร แล้วไอ้เหี้ยเราอยู่แล้วมึงไม่ดูแลไม่ช่วยหาอยู่ให้ตัวแบบ มีของเขิงอะไรต่างอยู่
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ เสียชาติเกิดเป็นผีหมดนางไม้อีห่า
เราไม่มีฤทธิ์มีเดชจะสู้มันได้ยังไง
อะไรไม่มีนะ
ไม่มีฤทธิ์มีเดชจะไปสู้มันได้ยังไงมันชั่วร้าย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้คราวแล้วเห็นพระอยู่นี่นะพระเข้ามารุ่มจ้องมองที่แผงเหรอ
มันจ้างพระมันเอาพระมาสวดช่วยสองวัน
2 วันแล้วเหรอ
วันพระกับวันโกนมันเล่น
เหรอ
แล้วมันเดินมาตรงหน้าร้านมายืนมองพัก
มองนะ
มาวันที่สองมาผมขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามหามัน
เหรอ มึงจะเอายังไงกับตัวมึงก่อนไอ้สัตว์กูงงที่ผายมึงไปไม่ได้มันไม่น่าจะไปได้อะ มันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
ถ้าอยู่แล้วจะทำยังไงล่ะแต่เขาบอกว่า ไอ้ให้ทำบุญกว่านั้นเขาก็พอไม่ต้อง
ก็ตามนั้นแหละมึงก็อยู่อันนี้ใช่ไหมล่ะ
ซื้อชุดนี้เขาชุดหนึ่ง
ก็ตามนั้นแหละ
เราจะให้เจ้าคุณเองเราจะให้คุณเอง
ไปไม่ได้นี่ก็รู้แต่แรกว่าที่นี่ยังไงก็ไปหรอกมันไปไม่ได้มันจะไปได้ยังไง
เรื่องจิตเรื่องใจเราอยู่ด้วยกันเราไปไม่ได้
คือมึงไปรับมาใช่ไหมไอ้นั่นก็แก่เต็มทีแล้วมันก็ไปอยู่ไม่ได้แล้วมันก็อยู่ไอ้นี่เสือกไปรับมาแล้วมันจะไปไหนได้มันก็ต้องมาชิ่งอยู่กับเองเองก็ดูแลต่อไปแต่ทางเดียวก็คือต้องล่อไอ้พวกของที่ไม่ดีเนี่ยออกไป ถูกไหม ออกไปหนุนออกไปนะเดี๋ยวจะดูของที่อยู่ในตัวนะของมันนะ ออกมามึงออกมามึงออกมาที่ได้มาใหม่มึงออกมาหา มาไหนมึงฮะ ฮะ ใครใช้มา ฮะ
<laughs>
มาผีผู้หญิงผู้ชาย ฮะ โอ้ยมึงมาฮือเหี้ยอะไรกัน มาจากไหน มึงไม่พูดอีกมาจากไหน อะไร
สุรินทร์สุรินทร์มาจากสุรินทร์
โอ้ยเฮียกูว่าเกิดครบทุกจังหวัดแล้วมั้งไอ้ห่าอยู่ในตัวมึงเนี่ย
มันจับเรามาเราไม่รู้เรื่องเลย มันเอาเรามาทำไม
ใครจับอ่ะ
คือแบบไอ้ พวกนี้แม่งมันเหมือนกับหวานจับอะหวานมาเนี่ยเอามาจับเอามาลงอะไรเงี้ย
จับมันสุ่มมามั่วมันเอามาหลายตัวเลย
เออ สุ่มมา
เราไปเกิดที่เราไม่อยากอยู่มัน
เออเดี๋ยวไป
ให้มาทำร้ายคนนี้เราไม่รู้จักเขาเราจะทำร้ายยังไงเขาทำบุญให้เราทุกวันอยู่แล้ว
มีตัววะตอนเนี้ย
แปด
เหี้ย8 ตัว หาย8 ตัว
โอ้ย รู้ไม่ได้ยังไงเนี่ย
มา8 ตัวเลยเหรอ8 ตัวนี่มีชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่
ชายหกหญิงสอง
ชาย6หญิง2
วันนี้มาสายจัง
6 7 8ชาย6หญิง2
เกิดอย่างเดียวเขาไม่อยู่เขาจะไปเกิดอย่างเดียว
ทั้ง8 ตัวนี้มีใครดื้อไหม
ไม่ เขาไม่รู้เรื่องกันทั้งนั้น เราเป็นเร่ร่อนเราเร่ร่อนเราเร่ร่อนกันทุกตน
แต่ผมยังปิดกรรมไม่ได้นะเพราะมันคือกรรมที่ผูกมากับคนที่ทำอ่ะ เมื่อเกิดวันใดวันหนึ่งกรรมมันหมดเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วเข้าใจป่ะมันมีรูกรรมที่เปิดอยู่ ถูกไหมปิดให้แล้วแต่มันก็ยังเหลือรูกรรมช่างมันก็บอกว่ามันส่งมาเดี๋ยวกูไล่เองถูกปะล่ะไล่ได้จะกลัวอะไรใช่ไหมจริงไหมไปนะมึง คิดถึงบุญนะมึงนะ เอาบุญอันใดนะที่มึงเคยได้ทำนะวิญญาณชาย6หญิง2นะที่เคยทำบุญมาตั้งแต่ในอดีตชาตินะ หรือว่าชาติปัจจุบันนะจงระลึกถึงให้ดีนะ ขอให้หลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อมดหมอผีนะตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยเข้าใจไหมไอ้พวกผีทั้ง8 ตัวเนี่ยนะไม่ต้องกลับมาอีกนะเดี๋ยวจะมีบริวารข้ามารับจงไปกับเขาซะนะเดี๋ยวจะแผ่เมตตาไปให้
ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่แหละซอยเดียวกันเลย
เดี๋ยวจะมีบริวารข้ามารับนะเข้าใจไหม8 ตัวไปให้หมดอย่าให้เหลือนะ บริวารข้านะจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณเป็นชาย8หญิง2มารับไปมารับไปที่สำนักนี้มารับไปมารับไปอย่าแตะนะมารับไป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 
ลบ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 เริ่มไม่ทัน เริ่มไม่ทัน
เรียบร้อยไปแล้วครับ8
คิวแล้วตอนนี้
3
ทั้งหมดเหรอ 157ค่ะ
157โอเค
ยังพอทน
เที่ยงปั๊บปิดปุ๊บเลยนะมึงนะถ้ามาก่อนเที่ยงนะรู้ป่ะ เฮ้ยโชคดีไม่ได้กินพริกไว้ห่าเฮ้ยไม่อะไรคนอื่นกินแทนแล้วกัน กูเสกพริกก่อน เดี๋ยวกูแปะให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมึงจะน้อยใจ เดี๋ยวมึงจะน้อยใจพี่เอาของกระดานให้หน่อยแล้วกัน โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเตรียมแป้งมาเลยเหรอ วันนี้กูอารมณ์ดีไงเพราะว่ามันผีมันง่ายไงถ้าผียากกูคงไม่ให้มึงอ่ะ จับไว้ เทิร์นหัวไว้ ดีนะ ให้ส้มโอขายดีๆนะ ให้ผัวรักมากกว่าเดิมอีกผัวรักผัวหลงเลยนะ
เข้ามาเราก็ยาวอ่ะ
<laughs> ลูกดีนะอะไรดีนะโอเคไว้อ่ะเขียนไป4 ข้อ แต่กูไม่ให้มึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็มองกูอีกห่า เอาไป
แล้วทำยังไงอ่ะเข้ามาไง แล้วก็มาออกมา
แล้วมึงใจเย็นนะไม่รีบครับเดี๋ยวให้นี่ปุ๊บมึงเดี๋ยวผมเรียกเข้าเลย เพราะว่าเหมารถมาอะไรเหมารถมา1,000เลยเหรอ
เอาแต่น้ำมนต์กับ
ค่าครูไม่ต้องให้ผมนะเข้าใจนะเก็บเอาไว้เป็นค่ารถรู้ป่ะ
เดี๋ยวข้ามาทีหลังเอาเตะไปให้ไปกินบรรเทาก่อน
เฮ้ยมึงต้องช่วยดิไอ้ห่ามึงเสียมา1,000ไม่ใช่แดกกับน้ำไอ้เหี้ยดูให้
เขาส่งรถไม่ทันไง
ใจเย็น ฮะอ๋อเหรอเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเหรอโอเคโอเคแป๊บนึงพี่ไหนแท็กซี่มาเหรอ
นั่งเขาส่งรถไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวใกล้แล้วใช่ป่ะตอนนี้โอเคเดี๋ยวคิวต่อไปเลยไอ้หนุนไปนั่งฝั่งนู้นกัน มานี่มานี่มึงเข้ามาเลยไปนั่งเขียนฝั่งนู้นก่อนมามึงมานี่
ยาว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแน่นอนเชื่อกูมึงใกล้หายแล้ว
เจอ
ช่วยกูทำมาหากินด้วยไงหนัก
แม่จะลงก่อน
อะไร นี่ป่ะ นี่ป่ะ ผ้าถูนี่ป่ะ นี่ป่ะ ใช่ไหมป่ะไม่ใช่นะ
น้ำลายตัวเอง น้ำลายตัวเองนี่ยิ่งสกปรก
เอาขอให้เป็นจริงขูดไปมึง ค่อยๆขูดไปนะ เอาขูดดีๆเอาวางนี่ก็ได้ขูด นะค่อยๆขูดเอา
อาจารย์นี่เขากระบองครับ
เอากระบองมาบองบองบองมาบองมาบองมาเข้ามาบองมาเอามาไหนสองอันใช่ไหมเอามากระบองมาเลยกระบองมาเอาวัดยกก่อนเอาไหม สองอันนะนี้ คนละอันนะโอเคอันนี้หนึ่งอัน ใช่ไหม อันนี้หนึ่งอันทอน200โอเค อุ้ยโทษที
อาจารย์คะแล้วเวลายักเข้า
ปล่อยเขาบริวารมาดูเฉยๆแต่ไอ้ที่กูงงว่าทำไมมันถึงไม่ไอ้นี่มันกรรมมันขวางกรรมมันก็ไม่ได้อะถ้าเกิดมันหายไปแล้วมันก็ไม่มีทำอะไรเราทำเราได้
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะกูอะไรอะ
เป็นดิหนูเมา
เขา ซัดเหล้าทุกวัน
ออกไปที่หนูไม่รู้
ไอ้เหี้ยคนปกติมันกินเหล้าไหม
ไม่กินไม่ได้เลยแหละ
แล้วหนูก็คันแล้วก็แดงเยอะ
ไปคนแรกก็เป๊กหนึ่งพอไปเข้าคนที่สอง
เดี๋ยวกูจะเรียกมาดูไอ้เหี้ยยักษ์ตัวไหนวะไอ้เหี้ยบริวารตัวไหนเข้าไปแล้ว
เจ้าชู้ด้วยนะ
เจ้าชู้ด้วย
ชอบแอบชอบแม่ขนุนด้วยนะ
แอบชอบ
หนูยังส่งคลิปไปไม่หมด
มึงส่งมาดิส่งคลิปที่มันแอบชอบนางขนุนมาหน่อยดิ เอามาเดี๋ยวกูจะคุยดิ
จากหนึ่งเป็นสองเป๊กตายคนล่างก็ตาย
โอ้กูเล่าอยู่ข้างหลัง เจ้าเป๊ก มา เสร็จปั๊บเดี๋ยวกูจะเรียกยักษ์ลงมาคุยกันหน่อยสิ
อยู่นี่
ผีไปแล้ว
เขาก็ว่าหนูขี้ของ
เดี๋ยวกูจะบอกมันไอ้ห่า
เดียวก็พอ
กูจะถามก่อนว่าอีหนุนสวยไหมถ้าอีหนุนสวยกูจะเอามาอยู่ด้วย เอาหัวมาดิ นะ
แป้งอยู่ข้างๆเรา
หมดเคราะห์หมดโศกไวๆนะ เอาขอให้ดีขึ้นนะค้าขายร่ำรวยดีๆนะเข้าใจนะ เอา เตรียมแป้งเลยเอาเปิดใส่แป้งเลย ไม่เตรียมมาไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะไปใส่เองก็ได้นะแป้ง
ตอนนั้นแตกอันนั้นเรื่องลายทอง
อันนี้คือที่สามใช่ไหม
อาจารย์มันจะมีเคสพิเศษที่อาจารย์นัดอะที่ชื่อพิมพ์
ฮะ
ชื่อพิมพ์อะ
อ๋อไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวค่อยเรียกกันไม่เครียดเดี๋ยวเอาที่เคสก่อนแล้วก็นัดมาเดี๋ยวพักได้อารมณ์แล้วเดี๋ยวเรียกเข้ามา ตอนนี้อารมณ์ยังไม่ได้
หน้าแรก
เท่าไหร่ตอนนี้คิว
ทั้งหมด163ค่ะ
เวลาเราพรุ่งนี้กูหยุด มีตั้ง4 วันกลัว รับได้ยัน500 คนเลยเนี่ย แล้ว2 วัน2 คืนไม่ใช่ปิดเที่ยงจริงๆแต่ว่าคนคิวมาถ้าเกิด400-500ก่อนเที่ยงผมก็ต้องรับมาถูกป่ะผมบอกแล้วว่า เที่ยงปั๊บปิดไงแต่คิวจะไป400-500ผมไม่ว่าแต่ว่าผมก็ต้องรับทั้งหมดเอามากูจะเรียกยักษ์ลงมาดิ เอาไว้ใกล้มึง ทำไมมึงถึงเจ้าชู้ขนาดนี้นะ พุทธะปาโมละเพเอาลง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 มึง โอ้ยว่าไงว่าไงว่าไงเดี๋ยวขอตีทีดิไอ้เหี้ยแทนที่จะนี่ไอ้ฉัดไม่มีกระบองตีมันได้ฮะไงมึง
อย่าตีข้าพเจ้าเลย
อีหนุนสวยเปล่ากูถามว่าอีหนุนสวยไหม
โอ้ยงามมาก
อีหนุนอ้วนไหม
ไม่
อีหนุนไม่อ้วนเหรอ
งามสวยจริง
แล้วมึงจะไปล่อมันทำไมฮะ
เขาน่ารักดี
น่ารัก เอาเหล้าเอา เออเอา
อย่ากินเยอะนะล่างมันไม่ไหวมันบอกปู่อย่าเข้านะไม่หนูไม่ไหวแล้ว
แดกก่อนไอ้เหี้ยมาถึงสำนักกูแล้วไม่แดกเหล้าไม่ได้
ขอแห้งขอแห้ง
คอแห้ง ปกติมึงกินเหล้าไหมไม่กินอ้าวมึงเหล้าอยู่นี่ มึงต้องดู โอ้ยนี่มึงจับดิไอ้เหี้ยให้กูป้อนอีกเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
หอม
เอ้ยเอาเอาเอามึง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ้ยฮะไว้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 กิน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 โอ้โหคนไม่กินเหล้านะครับคนไม่เคยกินเหล้านะอร่อยไหม เดี๋ยวกูถามก่อนในหามก็ช่วยปิดหน่อยดิมันก็ส่งมาตลอดเลย
ข้าพเจ้าไล่ให้มันอยู่ไล่ดีมันก็โล่งโล่งโอ้ยแต่ไอ้น่ามาชั่วมากเลย
เออเอาไม่เป็นไรหรอกมันหมดกรรมเอาอีกสักเป๊กนึงเอา
ล่างมันจะไหวไหมล่ะ
ไหวช่างมันเถอะผัวมันขับกลับ
นี่มันนางก็ดูมันอยู่ตรงนี้สวยงาม
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบต้องสวยมากเลยใช่ไหม
โอ้ยน้องสาวสวยเหลืองอะไร
เดี๋ยวกูจะเอาไปอยู่ด้วย ถ้าเอากูไม่เอายกให้มึง
องค์ปู่เห็นแล้วองค์ปู่จะชอบใจ
เขาบอกสโลแกนกูนะหญิงเก็บไว้นะถ้าเกิดวิญญาณชายค่ายหมด
เขาไม่ใช่เป็นนางไม้เขาอยู่บนฟวงสวรรค์
จริงเหรอ
เขาอยู่กับองค์เทพ
โอ้ขนาดนั้นแล้วอีหนุนเนี่ยนะแล้วมึงก็ไปไล่ปั้มอีหนุนเนี่ยนะ
ไม่
ไม่ไล่นะ
เขาอาย
อายโอ้ตายแล้ว
ใจ
โอ้ชื่นใจเยอะคนไม่เคยกิน โอ้ยเฮ้ยมึงกินมันกิน2เป๊กใช่ไหมที่อยู่ที่บ้านกูให้3เพิ่ม4 4 4 4 4มีจะ
เดี๋ยวได้หามขึ้นรถ
4 4 4 4เอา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 4เป๊กนะเพราะว่าเท้าจะตุกโลกบาลทั้ง4มาเยือนแล้วมึงต้องกินด้วย เดี๋ยวกูให้พรให้แรงนะจะได้ดูแล ร่างนี้ให้ได้เข้าใจป่ะ อย่าไปฝืนนะมึงมีของดีอยู่กับตัวนะแต่เป็นบริวารยักษ์นะกูบอกแล้วมันไม่ใช่ท้าวเวสนะท้าวเวสเขาไม่ลงหรอกรู้ป่ะ มึงจำไว้เลยว่าแต่ท่าใกล้เคียงกันเป็นยักษ์ก็บอกบริวารยักษ์มีเยอะแยะมากมายบางคนเข้าใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ
มันบอกว่าตัวมันบ้าหรือเปล่าวะ เป็นยักษ์จะเป็นยักษ์มาได้ไงวะ
ก็มาหากูไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไม่อยู่
เดี๋ยวจะไปถามท่านคุณหน่อยกู
แดกแก้วนึงฮะอยู่เยอะ
เจ็บใจมัน
แหลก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 
มันไม่
นี่แหลกอยู่นี่โอ้โหฮะ
จากพี่เขากินเหล้าไม่ได้นะครับ
มันไม่เชื่อนะ
ขนาดผมนั่งทายอยู่นี่ได้กลิ่นยังเมา
ใครไม่เชื่อดมอ่ะไปให้คนอื่นเขาดมดิกูไม่เชื่อน้ำเปล่าไปดมดิ
ได้กลิ่นยังเมาเลย
เหล้าไหม ใครที่แบบมาลองกูเนี่ยมึงดมดูดิใช่เหล้าอ่ะ
อยากดม เราป่าแล้ว
ยังไง โอ้โหเป็นกูนะกูแดกไปอย่างนี้นะกูก็พับไอ้เหี้ย
น้องสายว่าพี่นะ
นี่อยู่ไปป้ามีขนุนนะขนุนอยู่ข้างนี้
เขาอยู่ข้างนี้เขาบอกอยู่เงียบเงียบ
ไอ้เหี้ยเจ้าชู้ยิ่งหายเลย แรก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 อีกข้างหนึ่งเอามึงรับข้างนี้ดีกว่าข้างนี้ดีกว่าข้างนี้หนุนอยู่หนุนเมา หนุนกูรู้แล้วมึงสวยแล้วไอ้ห่าแต่ชื่อมึงไม่น่าสวยชื่อขนุนมึงต้องอ้วน เอา
แปลกใจเข้าได้ไง
เอาเถอะดูแลให้ดีเดี๋ยวให้พรให้รู้ว่าจะได้ดูแลร่างนี้มันดีหน่อยให้ฤทธิ์อ่ะ
มันมาปุ๊บนะข้าพเจ้าเข้าเลย
โอ้ดีนะ
มาปุ๊บข้าพเจ้าเข้าเลย
มีรูปยักษ์บูชา
มันก็ยังต่อต้านปู่อย่ามานะปู่อย่ามานะ
เยี่ยมไหม
ว่าจะเช่ามาให้อาจารย์ทำให้
เอาเช่ามาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ว่าจะ
ว่าไป
มันบ่นปู่เข้าที่ไรหนูเมาทุกที
กูอะไรมึงบอกไปเรียกกูไอ้เหี้ยเขากูอยู่นี่
มันเรียกข้าพเจ้าเป็นปู่
มึงแบบว่าเรียกเป็นปู่ไม่ใช่คือเขาเป็น
ข้าพเจ้าแก่แล้ว
เรียกเป็นยักษ์ใช่ไหม
เป็นยักษ์บริวาร ปกปักรักษาอย่าลืมนะท่านแบ่งไม่เยอะหรอกแต่ว่า
ท้าวสามนข้าพเจ้าชื่อท้าวสามน
สามนสามนจำไว้
มันเป็นคนดีนะเลยลงมามันช่วยมัน
เอา
เฮ้ย
ได้แดกส้มโอนึกว่าถวายส้มโอไหม
ไม่รู้ว่าข้าพเจ้า คนหรือผี ผีมาหลอกหรือเปล่าวะ
เอาแดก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  ป๊อป พอแล้วไอ้เหี้ยพอเปลือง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 
เดี๋ยวร่างมันแย่
รู้แล้วนะดูแลให้ดีรู้ป่ะเอาพร
กินเหล้า
เอาพรไปมึงนะ บริวารข้านะสามนนะจงรับพรซะนะเองนะขอมีฤทธิ์มีเดชนะขอให้ป้องกันคุณไสยนะขอให้ดูแลร่างนี้แทนข้านะมันคือสิทธิ์ข้านะ ให้มึงมีฤทธิ์มีแรงนะสามนนะดูแลไปนะแปลลูกแล้วก็บูชาเนื้อมึงก็กินนะเนื้ออะไรต่างกินนะเข้าใจไหม
ได้ใช่ไหม
ได้เฮียกูก็แดกเนื้อ
เขาไม่เคยกล้ากินเนื้อเพราะว่าไปรักษาอาจารย์
ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ให้กินให้นั่นกิน ให้สามนแดก ไป รู้นะไม่งั้นมึงก็ไม่รู้หรอกไอ้ห่ากูว่าโอ้โห อะไร โอ้ย ต่อไปนะ ไอ้เหี้ย
ออกแล้วนะ กิ้งเลย ล่วง
พวกยักษ์เนี่ยจริงๆแม่งไม่ค่อยเอาหรอกแต่เทพแม่งแดกเก่งตรงนี้ ยักษ์เนี่ยมันแพ้เหล้าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันโดนครั้งหนึ่งโดนเทพหลอกไง
เดี๋ยวอาจารย์เราเสื้อก่อนมันจะกลับแล้ว
เสื้อเหรอโอ้โทษทีเดี๋ยวบอกแม่ก่อน แม่ไม่เอาไปหาแม่เลยบอกขอเสื้อไปหาแม่เลย
ผมเหลือแค่ทำน้ำมนต์อาจารย์จะทำน้ำมนต์ผมไหมครับ
ไปหาแม่เลย
เลยค่ะ
มาเข้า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 มาหมดไหม ผมว่าแบกไหวหรือเปล่าเนี่ย เล็กเอง
เนี่ย
เสื้อ XL เอาไปหาแม่เลยเอาไปหาแม่เลยมีอยู่ ได้
ลงไหมวันนี้
โอ้มาขนาดนั้น2 แกลลอนก็คงอยู่ไม่ติดครับ
ฮะ4 แก้ว สภาพ
แต่กินลงครั้งแรกอ่ะบอกอาจารย์เลยบอกว่าถ้าลงแล้วต่อรองให้หน่อย อย่าด่าเยอะอย่าพูด หยาบเยอะ
แกก็พูดภาษาบ้านๆอ่ะ แต่แกก็ไม่ได้ว่าก็เหมือนแบบ คนแก่พูดแบบลูกหลานอ่ะพูดกับลูกหลานอ่ะเข้าใจ
ครั้งแรกดูตัวเองโอ้โห
เอาธรรมดาดีกว่าครับ ครับ
หลวงแม่ตาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
คุณครับ
ดูไฟดูไม่ได้ต้องแกะดูเลยมันใส่ได้อะ
กลัวนะตอนนั้นอ่ะคือเหมือนเรารู้ตัวว่าเราจะต้องมาช่วยคนกลัว เพื่อนถาม เขาไม่ให้มึงแต่งหน้าหรอไม่ใช่กูแต่งแล้วแต่กูหน้าซีดกูกลัว
เป็นไงพี่ต้า
ใช่ ร้าน300 บาท